วันนี้จะพาไปไหว้พระเป็นวัดพระศิวะค่ะ ไปกับเพื่อนบ้านในซอยอีก3คนค่ะ ชื่อวัดว่ามานกาเมชวามันดีรนะคะ ระหว่างทางก็ไม่ลืมจะเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นวันขององค์พระศิวะ คนเยอะมากๆค่ะ และตอนกลางวันมีเลี้ยงข้าวเที่ยงด้วยนะคะ ก็จะยิ่งเยอะไปอีกค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าวัดนะคะ เด็กๆจะนำดอกไม้แล้วก็ใบมะตูมมาวางขายค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทานข้าวเที่ยงที่วัดด้วยเลยนะคะ นี่บรรยากาศภายนอกวัดนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ ขนาดว่าเรามาสายกันแล้วนะคะ มาประมาณ 11:30 น คนยังเยอะอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปในวัดบูชาองค์พระศิวะนะคะ หลังจากบูชาเสร็จแล้วเราก็มารอทานข้าวเที่ยงค่ะ ต่อแถวกันแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดรับภาชนะค่ะ ก็จะเป็นถาดพลาสติกแล้วก็มีถ้วยเล็กๆเอาไว้ใส่แกงดาลนะคะ คนเยอะเลยค่ะในฮอลล์นะคะ นั่งรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ มาดูค่ะว่าข้าวเที่ยงมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นของหวานค่ะ ก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคามันค่ะ ณ จุดนี้รสชาติไม่เท่าไหร่ แต่อนามัยถูกลืมไปเลยจ้า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นอาหารของที่วัด ถือว่าเป็นของมงคลค่ะ อันนี้เป็นแกงถั่วลูกไก่นะคะทุกคน ปูรีทอดค่ะ นี่ป้าแกทักมานะคะว่าเจมหาเดวนะคะ ข้าวเกรียบทอดค่ะ ข้าวสวย ไว้ทานกับดาลนะคะ นี่ค่ะแกงดาล อันนี้อร่อยค่ะทุกคน รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งทานกันค่ะ นี่นะคะ อาหารของเรา เดี๋ยวไปทานกันเลยค่ะ เพื่อนที่มาด้วยกันนะคะ ทานกับมือแบบนี้เลยค่ะทุกคน จะบอกว่าอร่อยนะคะ หรือว่าเราหิวก็ไม่รู้นะ นี่ค่ะ คนเยอะค่ะ หลังจากที่ทานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องรับผิดชอบภาชนะของตัวเองก็คือ เอาไปล้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราทานหมดเลยค่ะวันนี้ แสดงว่าหิวจัดค่ะ